ย่าว่าไปดาวตึกนาวะ
สวัสดีครับ พบกับน้ำแมนเรซซิ่งครับ
ครับผมอยู่กับผมมิมล้อเหล็ก Channel
สวัสดีตอน
ไง
ครับ
เช้า
ไงไง
เช้าเช้านะ
แม่น
เขาทำอะไรกัน
เช็ครถครับเพื่อความ
อยู่กับผมมิมล้อเหล็กครับ
ปลอดภัย Channel ครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้
ซ่อมครับ
ซ่อมทั้งคืนเลย
ซ่อมครับ แต่ไม่อยากโพสต์ไม่อยากลงให้ใครได้รู้ครับ <laughs> ว่าเราซ่อม
<laughs> น้ำรั่วครับก็เลยต้องเปลี่ยนประเก็นนะ ตอนนี้
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ test เลย
เดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็เทสดู
ใช้น้ำล่ะ
ตอนนี้แซมก็ เติมน้ำมันแหละ เติมมืออะไรจะแกลลอนพี่แซม
สามครับ
สาม
สามตัวเขาเติมสี่
เติมซี่ป่ะ
อ๋อโอซี
ไม่
หัวพี่แซมตัวตัวนี้
เออเศร้ามากกับตัวเลย
<laughs> สี่แกลลอนนะ
ใส่คือพอเถอะ
ประมาณ พันห้าเฮ้ย ไม่อยู่เนาะพันห้าเนาะ
สองพันครับ
สองพันเลย
สี่สามสิบสองเอ้ย
หาร้อยบ่หอดหาร้อยได้เหรอ
ไม่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบโอ
สี่สี่เก้าเก้าสองสิบแปดพันแปดครับ
พันแปดวันละพันแปด
นี่คือการคิดเลขเร็วคิดเลขเร็วของมิมล้อเหล็กนะครับ
ก็ถือว่า
เฮ้ย
ประหยัดนะ วันละพันแปด ก็เติมแบบนี้
พันแปดก็น่าจะได้ประมาณสักร้อยเที่ยวครับ
ใช้เป่าเอานะ ตอนนี้ว้าโรโรย
รถน็อต
โอ้เท่าแก่หาน็อต น็อตหาย เดินหา สิบนาทีแล้ว ยังไม่เจอน็อตเลย
น็อตเหี่ยน็อตเหี่ย
โอ้ยอีว่าว่าตราอยู่ว่ะ
แกลลอนหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งนาที
สายมันหน่อย
สายมันน้อย เติมประมาณหนึ่งนาทีก็เรียบร้อย
วับถอดกรองเอาน็อตไปไว้ไหนวะ
ตอนนี้ เท่าแก่เดินไปแบกน้ำนู่นประมาณร้อยเมตร มาแล้ว
รอเลย
วันก่อนนี่ เติมไปยี่สิบลิตรนะ
โทรมรับสายเลยครับ
แต่วันนี้ไม่รู้จะเติมเท่าไหร่
เติมเยอะครับเพราะว่าผมถ่ายน้ำออก
อ๋อ
ครับใส่ปกิน
แบกมาแล้วจะพอหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งแกลลอน หนึ่งแกลลอนบรรจุ
เพราะว่าถ่ายน้ำออกหมดเลย
ต้องใช้น้ำสะอาดด้วยน้ำกินเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำต้องเป็นน้ำสะอาดครับนี่เท่าแก่บอกว่า
ตะแกตะแกไปไหนครับ
ต้องใช้น้ำสะอาด ถ้าเติม
ไปไหนเนาะ
น้ำบ่อไม่ได้นะ ต้องเติมน้ำ น้ำดื่ม
ยี่ห้อ
ต้องมียี่ห้อด้วยไหมนี่
ครับตอนนี้ยี่ห้อ
หาเลยมันบอกว่าไม่มี
อ๋อ
มันบอกว่าไม่มี
ไม่มีอย่างนี้เลยใช่ไหม
หาเลย มันบอกเลยว่าไม่มี
อ๋อ ได้แล้ว
บอกว่าไม่มี
เข้าไหมนี่ โอ้หลังจากที่เดินหาน็อตประมาณหนึ่งชั่วโมง <laughs> ได้แล้ว เอาเบิดบ่หลายได้อละน้ำ
อ้าวรั่วเหมือนเดิมครับ
รั่วเลย
บ่บ่
ต่อต่อเลยเลย
อืมทำยังไงล่ะทีนี้
ไหน
ยังไง บ่มีหัวดอก
นี่นี่
ใส่ โอ้หัวคือเก่า
เติมปุ๊บหยดเลย
ไหน
หยดกับน็อตหรือเปล่าวะ
เมื่อน้ำมันค้างติ เสร็จเบิ่งก่อนเนาะ
ไหนมาดู
เอาพาเสร็จเบิ่งก่อนเนาะ
นี่ตัวโมลิกเลย
ต่อ ต่อต่อเลยเลย
อืม
เอาพาเสร็จเบิ่งก่อนดู นี่พา
แล้วเอาน้ำมันไม่ทัน
นี่ เออตบชุนเนาะ
น้ำมัน มันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าน่ะทางหน้าน่ะ
ตอนมันหัวมันหัวแห้งบ่ล่ะหัวซ้ำนี่บ่
เจ๊ ต่อต่อเจ๊
เสร็จเบิ่งดู
เดี๋ยวไปหาซื้อมากินมากัน เนี่ย
แม่นย้อนประเก็นอยู่บ่ว่าซั่นโอ้โห
อืม
แม่นมัน
นี่วิจัยในน็อตเนี่ยตรง
ออกจากน็อตนะ
หัวน็อตเลย
เออ
ของน็อตอัดกาวนี่แหล้ว
เออถอดน็อตออกมาอัดกาว
อัดซิลิโคนเนาะ
อืม
น่าจะอยู่อยู่มั้ง
แย่มันเตะว่ะไม่มีเอาเบอร์สิบสี่ให้หน่อย ยดเลยเลย
เดี๋ยวนะ
มันจะถึงดูหยดเลยอันนี้บัตรหยด
อ๋อน่าจะอยู่ละมั้งงั้น
เอาสิบสี่ให้หน่อย
เดี๋ยวต้อง ต้องลองเทสเครื่องดูครับ
สิบสี่เลย
ต้องลองติดเครื่องดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่า
โอ้สิบเจ็ดเลย
ถ้าเครื่องยังไม่ร้อนก็ไม่รู้ว่าจะรั่วหรือเปล่า ตรงนี้นะครับที่ แกะเมื่อคืนนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่แน่ใจครับว่า
ออยคุณลือเฮ้ยออย
ออยน้ำ
อ๋อ ตรงปั๊มน้ำเนาะ
ออยน้ำตรงนี้เป็นเป็นวาล์วครับ
เป็นวาล์วตรงวาล์วน้ำนะ
ครับ
ข้างล่างวาล์วน้ำ รื้อทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนนี้รื้อตอนกลางคืนเลยนะ
อืมแต่ไม่
เพราะว่างานเร่ง
ตีสองตีสองเสือ
ที่สองอ่ะ
ที่สอง
โอ้
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะว่ามันมีน้ำหยด
รั่ว
นี่แหละตรงนี้
โอ้ยังมีน้ำหยดอยู่ครับ
หยดไหม
คาดว่า วันนี้ก็ใช้งานได้ครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะได้ซ่อมอีกถ้ารั่วนะ
อืม
ถ้ายังหยดอยู่
แต่มันทำงานได้อยู่
อืม
ลองดูยันดูบ่อยๆ
คาดว่าน่าจะจบกับวันนี้งานฝรั่ง
อืม
ก็เหลืออีกประมาณ
เราไปเที่ยว
โอ้ยไม่ถึงหรอก
นั่น
ผมว่าอันนี้เกินครึ่งแล้วเนาะพี่แซนเนาะ
ครับ
น่าจะประมาณอีกสี่ห้าสิบเที่ยวก็น่าจะเต็มแล้ว วันนี้คาดว่าน่าจะจบ
นะพี่น้องนะ อืมแค่นี้เลย
<laughs> พี่เทแปลงเดียวนี่แต่ว่าย้ายบ่อประมาณสี่บ่อแล้วนะ <laughs> ยังไม่จบครับเพราะว่าเจ้าของ เอาดินดานบ้างเอาหน้าดินบ้างก็เลยต้องวิ่งหากัน
เฮ้ยนอนอยู่นี่บอกไม่ได้เนาะใช่เนาะที่ต้องไปนอนกับเมีย ครับ เออ แมน
วันนี้พี่แซกมาครับวันนี้ พี่แซกมาขับรถ ของเสี่ยมิมนะวันนี้
ค่านอนมือละสองร้อยเด้อ
พี่แซก มาวันแรกวันนี้ ต้อนรับน้องใหม่นะวันนี้นะ
พ่ออยู่ใส่เอากุญแจมาให้นำเด้อ นี่อยู่เบอร์อยู่เบอร์ อยู่บอด อยู่เบอร์
เก็บเลยครับเก็บเลย
ตอนเช้าๆอย่างนี้เท่าแก่ก็วุ่นเลยครับ
คุณ
กว่าจะเช็ครถได้นี่ก็
เรียน
ใช้เวลา
เวลาในการที่รถ
มันได้แล้วนี่
ไปบ๊อบ
พี่แซมก็ยังเติมน้ำมันไม่เสร็จครับ
แสดงว่าสร้างมิม
เดี๋ยวเฮ้ย
สร้างจำเป็นเนี่ยนี่
ไฟรั่วตรงไหนวะ
สร้างในซัวป่ะนี่
มันรั่วตรงไหนอีกวะ
รั่วที่ไหน
ซัวป่ะซัวป่ะ
ทั่วเลยเว้ย
รั่วป๊อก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 เลย
เฮ้ยแม่นดอกเอ็นมันค้างหรือมั้งหน้ามันค้างอยู่ฮะ
ไม่ รั่ว
หัวป่ะ อ๋อหัวอีกแล้วครับ
รั่วเยอะไหม
อืม
หลังจากที่วันก่อนนี่
นานเลยพี่
อุดออยทางนี้ครับฝั่งนี้นะ
นานนี่จ้ะ
เนี่ย
ฝั่งนี้ก็จะมีรอยอุดอยู่เห็นไหมครับนี่
อ๋อนู่น
โดยช่างริ้วอุดไปแล้ว
รั่วตรงไหนวะ
ตอนนี้ก็มารั่วทางนี้
เนาะเปาะเปาะเลย
เดี๋ยวให้ช่างมิ่มรัดเข็มขัดใหม่ก่อน
โอ้ลูกพี่มันไอ้รึดะก้าวตัวเลย
เก๋
ผมดะกาวนู่นวิลี่น่ะทอแต่
เถอะ
เออ ต้องใส่กาวด้วย
ฮะไอ้
เคยไอ้ไอ้เวลาเงี้ยไปปุ๊บมันจะมีกาวอยู่นี่ในกับข้อเออ
บอลเข็มขัดเนาะ อ๋อ
ทะเบียนนี่ว่ะเวีย
ลองแกะมาใหม่ครับตอนนี้
ฟิตนะ
เดี๋ยวช่างมิ่มแกะมาก่อน
มันมันมันต้องใส่กาวไปด้วย
มันมีกาวมาบอลเหรอลุง
กาวอยู่นั่นเลย
อ๋อเปิดก่อน
ตอนตอนถอดสายออกมาปุ๊บมันมีกาวอยู่นะ
อ๋อ จะต้องอัดกาวนะเท่าแกบอกให้อัดกาว
ลืม
ไม่อยู่ครับไม่อัดกาวไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ครับ
ถ้ารัดเข็มขัดอย่างเดียวไม่อยู่
โรบัต
กาวก็จะใช้แบบไหนซิมิม กาว
กลับมากินครับ
กาวปะเก็นนะ กาวโตโยต้า
โอ้ยมันน้ำมันทำไมมันไหลดีเถอะ
กาวปะเก็นครับ
เติมเดี๋ยวเติมให้ลิกันเด้อ
เอาไปเจอกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบอร์นี่
มันรั่วได้หรอ
เจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้ต้องใส่กาวครับถึงจะอยู่
เก้า
ต้องไปเอา
น้ำรั่วอันตรายครับถ้า ไม่ได้ดูนี่ โอกาสที่เครื่องจะน็อกได้นะ
มีสิทธิ์เครื่องพัง
เครื่องฮีทได้เพราะว่า น้ำรั่วหยดเลย รั่วแรงนะถือว่ารั่วแรง หยดขนาดนี้นี่ ต้องดูเรื่อยๆ เซมิมทากาวไปแล้ว คาดว่ารอบนี้น่าจะอยู่ ถ้าร้ายมันสิตันนี่
ตันให้
เรียเรียบกาว
ปกติเรียบกาวใจนะ
เคยแล้วแกมาก็ติกาวได้
แกจะตก
อ๋อ ตอนนี้ใส่กาวแล้วก็ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
ก็หยุดกี่วันวะ
ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าต้องลองเทสครับ
ขาดรายได้เยอะเลยนะ
ถ้าไม่เทสไม่รู้นะว่าจะอยู่ไม่อยู่ ใช้เองซ่อมเองครับแบบนี้ถือว่าผู้มีประสบการณ์นะ มือใหม่ๆนี่ก็ลำบากหน่อยครับ ต้องเข้าช่างอย่างเดียวนี่ก็ไม่ไหว
อืม
อันนี้ เท่าแก่นี่เป็นผู้มีประสบการณ์นะ ทำเองซ่อมเองนักเลงพอครับนี่ จัดไป น้ำน่าจะไม่พอ
พอไหม
ไม่พอครับ น้ำไม่พอมันมี
นี่น้ำมีเยอะแยะ
เอามาอีกครับพอพอ หมดไปเยอะเพราะว่าซิมิมถ่ายออกไปเมื่อกี้
ต้องใช้มันต้องสะอาด
ในหน้าก็โทรตามนะครับ
โอ้พอดีพอดี
พอดีเลย
พอดีเลย พอดีแล้ว
ในหน้าโทรตามแล้วอีกแล้ว
ยังไงโทรตามเลย
อันนี้ก็เป็นไฮโดรลิกครับ เติมไฮโดรลิกหน่อย
ดูไฮดรอลิกใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเติมไปเดี๋ยวไปซื้อมาอีก
เติมหลายปันไดพี่แซมปกติ
นี่นี่นี่พอดี
มันขาดหลายปันไดโอ้ หน่อยหน่อย
เนี่ยมันมีหยดตรงนี้อีกหยดตรงไหน
วันหนึ่งก็เติมประมาณห้าลิตรได้นะ ถึงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ไม่ถึงไม่ไม่ใช่วันหนึ่ง
ฮะหลายวันใช่ไหม
สองสามวัน
โอ้ประมาณสามวัน สามวัน
เพราะมันมีรั่วซึม
โอ้พอดีเลยว่ะ
สามวันประมาณห้าลิตร
พอดีเลย
ก็ถือว่า ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับ
เพราะว่ามีรอยรั่วอยู่
เอาเบอร์สิบสี่มาตั้งไอ้สายพานหน่อยสิ
ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย
น้ำน่าจะไม่อยู่หรอกน่าจะทำงานก่อนเดี๋ยวดู
ไม่อยู่นะ
แก้ไข
โอ้น้ำฝั่งนี้ไม่อยู่ ที่ต้องทำงานก่อนครับแล้วแก้ไข
เพราะว่ายังมีรอยหยด
เบอร์สิบสี่
มันรั่วตรงไหนจ๊ะ
นี่
นะ
โอ้ ขยับมาจาก
เราต้องไปซื้อโปรกินอันนั้นมาบอก
ฝั่งนู้นได้แล้วแต่ฝั่งนี้ยังรั่วอีกครับ
อัตรามันรุดดีดี
บิดวันบิดวันขึ้นก็ไอ้
เดี๋ยวต้องรอดูตอนร้อน
ไอ้ฝาหน้านี่มันมันน้ำมันกัดอ่ะมันกร่อนอ่ะ
อืม
นี่ไปกัดอ่ะตามดอ่ะ
อืม
สิบสี่เออสิบสองสิบสองครับ
ตามหมดนี่ไม่แต่ถอดได้เอามาปะ ปะข้างจากข้างในอะไร
เอ้ารถใครมาอีกอ่ะ เฮ้ยมายังไงวะ อ๋อ ที่พี่เล็กขับ
เอา มีรถเข้ามาครับ
อ่ะแป๊บมา
ไม่รู้ใคร
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยวมารอชมกันว่าใครเข้ามาแต่เช้าเลย
แบบเบอร์สิบ เข้ามาทำไม
แป๊บมางัดให้หน่อย
<laughs> วันนี้ก็จะเป็นเสียมิมนะขับแมคโคร
เดี๋ยวแป๊บนึงมันกลับไปก่อนด้วยเบาด้วยเสียมค่อยๆดึง
อีกเช่นเคย ไม่ได้ขับหลายวันแล้วครับ
หักเบิด
แต่วันนี้จะจะได้ขับวันนี้หลังจากที่คนขับติดธุระ
หักดึง อีก อีก อีกน้อย อีก เอา เดี๋ยวไปเด้อมาเข้าตรงนี้เด้อ
อันตรายเหมือนกันครับถ้าเสียมิมขับแมคโครนี่ เพราะว่าบอกสายตาไม่ดีผมก็ไม่กล้าถอยเข้ามาใกล้นะกลัว
ถูกต้องครับ
<laughs>
เอา
รอตลอดครับเสียมิมนี่ใส่แว่นตลอดเลยนะ
มิมอ้อยกินมารวดเลย เอ้มวยนาเว้ยเนาะ เรือน้ำ เอา
แล้วใครเอามาให้เนี่ย
พอพอ
เอาได้คันนี้มาใหม่ครับ เข้ามาในบ่อใหม่แล้ว มาดูโฉมหน้าใครขับคันนี้ ฮะ ใครนี่ เอา
เอ้ยมีมีแกลลอนน้ำมันด้วยครับ
พี่หลิว ได้รถใหม่ขับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาหลังจากที่แซกมาขับรถให้พ่อนะ วันนี้พี่หลิวก็ได้มาอีกคันละ
นะพี่น้องนะ หาง่ายแล้ว
โอ้ คันนี้ครับ ฮิโนเมก้านะ โชเฟอร์ก็จะเป็นคนใหม่ พี่หลิว เรื่องขับรถนี่ไว้ใจพี่หลิวครับดูแลรถอย่างดี
ก็ออกเนี่ย
เรื่องดูแลรถนี่ต้องยกให้เขาคนนี้ ขับรถมานานครับประสบการณ์นี่ เยอะ
จุดเลยครับ
เป็นยัง
จุดจะเอาสายรัดออกครับ
อ๋อ
หรือน้ำอะไรไว้กลางตกแน่เลย
คนนี้ก็จะมาขับรถของสิงห์ไฮเทค ของเสี่ยมิมนะ เมื่อก่อนก็เล็กสจวต เป็นคนขับนะ มาดูสภาพเครื่องครับ ก็จะมีเยิ้มนิดหน่อย
เอาไกลๆแต่อันนี้ไกลๆแต่ได้มี
ก็ถือว่ายังใช้ได้ดีครับ แล้วก็แรงนะคันนี้
แรงจริงปล่อยปล่อยคาดแม่งปุ๊บเลย
ปกติก็จะวิ่งอยู่กับ ทีมงานโทนหนึ่งนะ
ไอ้สายกอง
ของเสียตินครับ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานปาตุงละ คันนี้
นี่ก็นี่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 
โอ้หลายปีแล้วครับคันนี้แต่ว่าสภาพนี่ยังแจ๋วอยู่ ถือว่าสวย อ๋อฝั่งนี้ก็ยังไม่จบครับ นี่พี่แซมเติม เติมน้ำอยู่ ตัวนี้เป็นยังบ่บ่พักดิ ครับผม บ่ บ่พัก พักน้ำ สตาร์ทเครื่องให้ไปโอ้จ้ะ ไปยศนะ รู้ดิ
รู้ว่าหายหาย เป็น เป็นหัวน็อตหรือเปล่า
โอ้
ทำงานหรือเปล่า
ต้องทำงานดูก่อนครับ วันนี้น่าจะมีวิ่งห้าคันนะวันนี้ เพราะว่า พี่หลิวมาแล้วก็พี่ตั้มมาก็ประมาณห้าคัน วันนี้ กับงานโลก โลกนานะ ประมาณเจ็ดสิบเซน มาถือว่าดินเยอะครับ ก็น่าจะได้ดินเยอะ วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดัมแมนเรซซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ